มาแล้วครับ ขบวน 909 นะครับมาในเวลา 9:50 นาทีนะครับ ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงมาทางน้ำตกครับ ลงครับสองฝั่งครับรถดีเซลรางครับ มาทางท่ารอนครับมาแล้วครับ จ้ามาครับ ครับรถดีเซลรางครับ คันนำ1106ครับ โอ้โห เฉียดหัวไปเลย โอ้ไปครับ909ครับ ผ่านอู่ทองไปครับเราตามรถ207ครับอีก30 นาทีนะครับ909เข้าสถานีกลางไปก่อนครับรถเต็มเลยนะครับ
อุ้ยเป็นมด
มาครับขบวน257นะครับมาในเวลา 11:04 นาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกครับ
แรงเลย
โอ้ยเด้งๆครับลงทั้งสองฝั่งนะครับ209ครับมาครับ ใช้ไปนานต้มหน้าดำนะครับหน้าส้ม ไปแล้วครับลงแล้ว
ร้านไหนอะ
อันซ่อมนะครับ
4307
4307นะครับ โอ้ยดูท้ายเลยนะตู้เขียวบะหมี่289นะโอ้ยแถลก เฮ้ย
เออรถก็ไปได้
ขายเปิดครับรถวิ่งไปได้ครับ ผ่านอู่ทองมานะครับไปครับ207ครับส่วนบุรีน้ำตกครับไปแล้ว
โอ้โหคนเลยเนาะ
มาครับ ขบวน726นะครับออกสถานี เที่ยง3 นาทีนะครับ ออกก่อนครับ ผมยังวิ่งไปอีก ลงครับสองฝั่งครับ ออกไปเที่ยงตรงเลยนะครับเที่ยง3 นาที อัสตรอมนะครับมาครับ อ่านต้มนะครับ4409นะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับผ่านรูทองไปนะครับหัวเปล่า ครับ ขบวน258ครับมาแล้วครับ ครับ ขบวน258ครับมาในเวลา2:59นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับมาครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ อัสตรอมนะครับมาครับ อัสตรอมครับ ดูหมายเลขครับ4307ครับอัสตรอม โอ้ ครับ258ครับน้ำตกธนบุรี ไปอู่ทองไปครับ สายนี้ตึงเปี้ยตึงเปี้ยเลยครับเนี่ยนี่ ไปครับ มาครับขบวน259นะครับ4:31 นาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ลงครับสองฝั่งครับมาครับ GK นะครับมาแล้ว GK ครับ4050ครับ จะตามด้วย910ครับ5 โมงครับ ครับ259ครับเข้าสถานีนะครับไปแล้ว มาครับขบวน910ครับ4:58 นาทีนะครับออกก่อน5 โมงครับมาครับ ครับขาลงครับสองฝั่งครับ รถดีเซลรางครับโน่นครับหน้ามาโผล่มาแล้วแต่ไกล คันนำ1131ครับ คันท้าย1106ครับ โอ้ยรถดีดไปเลยนะครับ มาครับผ่านมาแล้วครับขบวนรถสุดท้ายนะครับวันเสาร์นะครับ ไปแล้ว
ขบวน260ครับ
ผ่านอย่างเร็วครับ อัลสตอม 4307ครับ
โอ้289โอ้ยแฉลง
ผ่านก็เปิดแล้วรถก็ไปได้อย่างเร็ว
ไปได้ ทางทองนะครับ2 7ครับ 2
อัลสตอมนะครับ 4409นะครับ ต้อม ไปแล้วการขึ้นครับ เบอร์2 8นะครับ
258 2 9
มานะครับ แต่เราจากอันสตอมครับ ครับ เครื่องพิวซิก 4307 นะ ใช่ครับ ไปธนบุรีนะครับธนบุรี รับขบวน259นะครับ นี่มา4:31 นาทีครับ 4:30อะ ครับขาลงแล้ว สองขานะ เรียบร้อยครับ มา GK ฮะ 4050ฮะ เราจะ25ขานะ ขบวน910นะครับ มา5 โมงครับ 17.00นะ โอ้รถยังฝ่าไปอีกโอ้ยจะโดนอยู่แล้ว โอ้เครื่องดังมากครับ ใส่ร้อน ดีเซลรางนะครับ มาแล้ว คันนำครับ1131ครับ แล้ว910นะ